ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว ทีมงานตัวดำเจภูเสี่ยภูนะครับ วันนี้เอารุ่นคุณปู่มา <laughs> ขับให้ท่านผู้ชมดูเนาะ อายุประมาณ ผมอาจจะเดาเอาครับพี่น้อง น่าจะ 75 ครับพี่น้อง ก็ยังมีแรงที่จะมาทำคลิปให้เราโชว์ท่านผู้ชมเนาะ ประมาณแบบมาแลกประสบการณ์กันครับพี่น้อง แต่รุ่นนี้น่าจะเป็นคุณปู่เราได้แล้วนะครับพี่น้อง ก็ไม่น่าจะไม่ต้องมาขับรถเกี่ยวเนาะ ก็ชิวๆ กันเลย นี่ครับ ดูลีลาเนาะ ยกไอ้ตัวกวกก็ยังไม่ไหวเลยครับพี่น้อง ดูลีลาแบบว่าประมาณเข้ามุมเข้าอะไร ก็เป็นเสมือนอาจารย์เราเลยครับพี่น้อง โอ้ แจ๋วว่ะพี่น้อง ถามว่าเราเนาะ พอได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ยกในบ้านแทบไม่ไหวเลยครับพี่น้อง แกจะมีแรงลงรถเกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้ลองหนึ่งรอบ เดี๋ยวแกเป็นลม เดี๋ยวลูกหลานแกจะว่า ว่าเราใช้แกขับรถเกี่ยว นี่ครับ ถ้าชอบคลิปผมทีมงานตัวดำ เจ๊ภูเสี่ยภู ขอบคุณครับ